ละครเวทีนะครับจะอยู่ต่อไม่ได้ ถ้าไม่มีคนดูนะครับ
จิแก๊บชวนดู
อยากฟังอยากฟัง
รีวิวละครเวที ดูเพิ่งจบมันก็ยังอินอยู่เนอะมารีวิวฟ้าจรดทรายเดอะมิวสิคัลกันแบบ no spon ซื้อเองนะ ดีจริงไหมยาวกี่ชั่วโมง มาดูครั้งแรกต้องทำยังไง คลิปนี้มีคำตอบ เมื่อวานมาดูเจอพี่เจี๊ยบพี่ออมด้วยค่ะ มาที่เมืองไทยรัชดาลัยเธียเตอร์ชั้น 4 มีแจกสูจิบัตรเดินขึ้นมาด้านบนมีมุมขายเสื้อห้ามนำอาหารและน้ำจากภายนอกเข้ามา มาซื้อข้างบนได้ ได้เวลาเข้าฮอลล์เตรียมตัวดู
เรื่องนี้จะแบ่งออกเป็น 2 ช่วงหรือเรียกว่าองก์และ 1 เบรกสามารถดูและแสดงอารมณ์ร่วมกับบนเวทีอย่างเต็มที่แต่ไม่รบกวนคนรอบข้างนะ
สามารถ
ตอนนี้นะจบองค์หนึ่งแล้วนะคะ ประมาณ สองทุ่มสี่สิบ แล้วเดี๋ยวเรามาดูกันต่อนะ
หลังจากจบองก์2จะมีนักแสดงทุกคนออกมา นักแสดงทุกคนคือทำถึงเล่นดีมาก ใส่เต็มสุดๆ ฉากอลังการ
เมื่อโลกใบนี้ไร้ซึ่งพันธนาการ โอ้ยอินมากเลยค่ะทุกคน นี่คือเพิ่งดูจบกำลังนั่งใต้ดินกลับนะ เดี๋ยวจะมารีวิวความรู้สึกทั้งหมดนะ แต่บอกว่าอิ่มเอมใจมากๆทุกคน
ที่สุดของเรื่องคือต้องยกให้ณเดชน์ใครชอบแบรี่คือต้องมาเลยคุ้มจริง เสียงอารมณ์แววตาคือสุด มีหนึ่งฉากถอดเสื้อคือทุกคนฮือฮามาก ต่อมาเป็นนางเอกของเรื่องแก้มกุล เสียงหวานทรงพลัง ฉากที่ต้องมาดูเองคือฉากระหว่างชารีฟและมิเชล เป็นสิ่งที่ตราตรึงอิ่มเอมมากไม่อยาก spoil เลย แล้วก็ยังมีนักแสดงฝีมืออีกคับคั่ง หนูนามาน้อยแต่อารมณ์จัดเต็มเสียงทรงพลัง พี่กบกับพี่เก่งก็คืออิน เราเชื่อในตัวละครนั้นจริง ๆ ตอนจบณเดชน์ได้บอกอะไรกับทุกคนด้วย
ฝากบอกต่อกันด้วยเยอะๆนะครับผมเพราะว่าละครเวทีนะครับจะอยู่ต่อไม่ได้ ถ้าไม่มีคนดูนะครับยังไงช่วยกันฝากกันบอกต่อ ฝากกันช่วยแชร์เยอะๆด้วยนะครับ
ฝากทุกคนช่วยกันแชร์ลงโซเชียลนะครับ และอย่าลืมติด #ฟ้าจรดทราย The Musical 2024 ด้วยนะครับ
ใครไม่เคยดูละครเวทีอยากจะแนะนำให้มาดูเลย อยากให้ทุกคนเห็นแววตาของนักแสดงทุกคนมันทัดใจเรามาก ใครมีงบไม่เยอะจิอยากแนะนำโซนนี้อยู่ข้างแต่ว่าเห็นใกล้ อยู่ในงบ 2500 เรื่องนี้จัดแสดงที่เมืองไทยรัชดาลัยเธียเตอร์ ที่เอสพลานาดรัชดา ใครอยากดูอยากรู้ข้อมูลอะไรมีคำถามตรงไหนสามารถคอมเมนต์มาบอกกันได้เลยเดี๋ยวจิมาตอบให้นะ